เรื่องนี้อาจทำให้คุณต้องคิดใหม่เกี่ยวกับอนาคตของธุรกิจในยุคดิจิทัล เมื่อเร็วๆนี้สถาบันวิศวกรรมปัญญาประดิษฐ์ เอ ไอ Engineering Institute เอ และวิทยาลัยบัณฑิตศึกษาการจัดการมข เอ็ม บี เอ เค เค ยู ได้ร่วมมือกันเพื่อสร้างหลักสูตรบริหารธุรกิจแนวใหม่ MBA AI ที่จะช่วยให้ผู้บริหารธุรกิจในยุคใหม่ สามารถใช้ประโยชน์จากเทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์ เอ ไอ ได้อย่างเต็มที่แต่คุณคิดว่าทำไมการรวม เอ ไอ เข้ากับการจัดการธุรกิจจะมีความสำคัญมากในขณะนี้ และมันจะส่งผลกระทบต่อธุรกิจและเศรษฐกิจในภาคอีสานและอนุภูมิภาคลุ่มน้ำโขงอย่างไร วันจันทร์ที่ ยี่สิบสอง กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หกนาฬิกา ดร.อกฤษ สังเพชร ผู้อำนวยการสถาบันวิศวกรรมปัญญาประดิษฐ์และดร.ศักดิ์ชัย เจริญสิริภกุล คณบดีวิทยาลัยบัณฑิตศึกษาการจัดการมขได้ลงนามในความร่วมมือเชิงกลยุทธ์ในการพัฒนาหลักสูตร MBA AI และเพิ่มระบบนิเวศการเรียนรู้ด้าน เอ ไอ สำหรับผู้บริหารธุรกิจยุคใหม่ โดยมีศดรวนิดาแก่นอากาศ รองผู้อำนวยการสถาบันวิศวกรรมปัญญาประดิษฐ์ เอ และผู้บริหารทั้งสองหน่วยงานร่วมเป็นสักขีพยานณห้อง สองพันสามร้อยสาม ชั้น สาม อาคารสำนักงานใหม่ เอ็ม บี เอ เค เค ยู ดรศักดิ์ชัย เจริญสิริภกุ และกล่าวว่า ปัจจุบันเทคโนโลยีมีการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว โดยเฉพาะเรื่อง เอ ไอ ที่ทำให้รูปแบบการทำงานและการบริหารองค์กรเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิงในฐานะสถาบันการศึกษาที่ทำหน้าที่ในการพัฒนาทักษะ Upskill และฝึกทักษะใหม่ Reskill ให้กับแรงงาน Workforce ในภาคธุรกิจ MBA จึงมีความจำเป็นที่จะต้องนำเอา เอ ไอ เข้ามามีส่วนอย่างมากในเรื่องของหลักสูตรการจัดการเรียนการสอนสอนและกระบวนการพัฒนาบุคลากร เขาเน้นย้ำว่าเป้าหมายหลักคือการผลักดันธุรกิจด้วยการใช้ เอ ไอ โจทย์ของเราคือทำอย่างไรให้ภาคธุรกิจเตรียมตัวและใช้ประโยชน์ น่าจาก เอ ไอ ที่เกิดขึ้นมาเติมขีดความสามารถในการแข่งขันให้ได้มากที่สุดครอบคลุมเศรษฐกิจของจังหวัดต่างๆในภาคอีสานรวมถึงอนุภูมิภาคลุ่มน้ำโขงอีกด้วยแต่คุณคิดว่าการนำ เอ ไอ เข้ามาใช้ในธุรกิจจะช่วยให้ธุรกิจในภาคอีสานและอนุภูมิภาคลุ่มน้ำโขงสามารถแข่งขันกับธุรกิจในพื้นที่อื่นๆได้ดีขึ้นหรือไม่ และคุณมีคำแนะนำใดๆสำหรับผู้บริหารธุรกิจที่ต้องการใช้ เอ ไอ เพื่อเพิ่มความสามารถในการแข่งขันของธุรกิจตนเอง เราเชิญชวนคุณมาอภิปรายและแบ่งปันความคิดเห็นของคุณในหัวข้อนี้